ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าผากรูปตัว M มันค่อยๆร่นขึ้นร่นขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจมาปลูกผมครับ ก็วันนี้นะฮะก็ตัดสินใจมาปลูกผมกับคุณหมอนะฮะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าผากรูปตัว M มาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันค่อยๆร่นขึ้นร่นขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจมาปลูกผมครับ ก็เดี๋ยวจะไปพบคุณหมอกันนะครับ
เดี๋ยวถ้าต่ำแล้วเดี๋ยวหน้าผากเราจะแคบเพราะว่าจริงๆอันเนี้ย จะเป็นทรงนี้แล้วนะหลังจากที่ทำ
ครับ
อืม นี่ก็คือชอบไหมหรืออยากปรับตรงไหนตรงนี้แจ้งได้เลย เรื่องเลเวลอะไรเงี้ยเราจะเช็คพยายามเช็คให้มัน อ่าสมมติจากตรงกลางออกมาใช่ไหมคะพยายามจะดูให้มันเท่ากันที่สุดแต่มันก็อาจจะแบบไม่ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูด้วยกันถ้าอยากปรับเลเวลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แจ้งได้เลย
ครับ จะโอเค ก็เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะฮะ แอบตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่า อยากทำแล้ว อยากเริ่มทำแล้ว อยากหล่อแล้วไป ครับ
เดี๋ยววันนี้เรากลับไปแบบนี้เลยจะไม่มีการพันอะไรทั้งสิ้นเนาะ
อือหือ
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องท่านอนอ่านอนหงายได้อย่างเดียวนะคะนอนตะแคงไม่ได้นอนคว่ำไม่ได้
ครับ อืม
นอนหงายเนี่ยนอนทับลงไปด้านหลังได้เลยไม่จำเป็นต้องนอนหมอนสูงหรือว่านั่ง
โอเค
หมอจะมีหมอนรองคอให้ไปก็ใส่หมอนรองคอ
โอเค
แล้วก็มีแผ่นรองหมอนให้นะคะในกรณีอาจจะมีเลือดซึมออกมาจากเล็กน้อยจากข้างหลังเพราะแผลข้างหลังเนี่ยเขาเล็กลงแล้วแต่มันจะยังไม่ได้ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีเลือดซึมพรุ่งนี้เช้าก็เก็บทิ้ง
อืม อือหือ
นะคะ โอเค วันนี้กลับไปไม่สระผมด้านบนไม่โดนน้ำล้างหน้าได้ก็ใต้คิ้วลงมา เนาะอาบน้ำได้ปกติไม่ก้มหน้าเยอะ
ฮะ
เขียนหนังสือในลักษณะมือถือได้ปกติแต่แบบไม่ก้มแบบโค้งไปแบบนี้ขอสองวัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นแชมพูสำหรับหลังปลูกผมนะคะ อันนี้เซรั่มแถมไปว่าหลังจากนี้เจ็ดวันแรกจะต้องสระด้วยแชมพูตัวนี้เท่านั้น ถ้าสมมติว่ามาไม่ได้อะเดี๋ยวจะสอนวิธีสระกลับไปก็ให้ใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะคะเจ็ดวันแรกห้ามใส่อย่างอื่นเลย
ครับ
เซรั่มที่แถมไปก็ยังใช้ไม่ได้นะ เก็บไว้ก่อนค่อยเริ่มหลังจากเจ็ดวัน
โอเคครับ ครับนี่ก็คือเพิ่งทำเสร็จออกมาหมาดๆเลยนะฮะบอกเลยว่าพอใจมากเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนวันนี้ที่มาคือมาพักผ่อน <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการหัตถการที่การเป็นการปลูกผมอะไรอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมือนกับได้ผลลัพธ์คือตื่นขึ้นมาก็ได้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปเลยทันที แล้วก็ที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมาทำปลูกผมแบบ เอฟ ยู อี แบบ non shave ก็คือเราไม่ต้องโกนผมเลยสักติดเดียว เพราะฉะนั้นก็คือ ทั้งหัวเนี่ย เหมือนออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ จริงๆก็ค่อนข้างต่างจากที่คิดเอาไว้ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะทำแล้วเจ็บไหมหลังจากทำจะรู้สึกยังไงนะฮะ แต่คืออย่างเดียวที่เจ็บคือตอนฉีดยาชาที่เหลือก็คือเหมือนเรามาสปา ก็คือนอนสบายตลอดวันเลยนะฮะ เหมือนได้พักผ่อนที่คุณหมอบอกก็คือหลังจากนี้ก็ก็ดำเนินชีวิตปกติได้ตามปกติทุกอย่างเลยครับ ก็สบายทุกอย่างคือเรียบร้อย